ที่เหตุบ้านการเมืองกันบ้างค่ะ ทางออกของประเทศด้วยกลไกรัฐสภาในวันนี้ยังไม่ตกผลึกนะคะ เพราะว่ากำลังรอผลจากการประชุม จากที่ประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญในวันนี้ ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ ได้จากคุณยุวธิดาภูคำนวณ รายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามบรรยากาศการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะในการที่จะหารือการแก้ไขสถานการณ์ในประเทศร่วมกันซึ่งในที่ประชุมรัฐสภาฝ่ายค้านก็ยังคงยืนยันจุดยืนเดิมค่ะว่าจะสามารถแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ได้ก็คือนายกรัฐมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่งแต่ว่าตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันเช่นกันค่ะบอกว่าจำเป็นจะต้องดำเนินการให้จบภารกิจแต่ว่ายังสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ หลังถูกอภิปรายว่าเป็นต้นตอของปัญหาและให้ลาออกจากตำแหน่งตลอด2วันที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงในที่ประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญค่ะยืนยันไม่ต้องการรักษาอำนาจแต่ว่าต้องทำหน้าที่ให้จบและขอให้ย้อนนึกถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาด้วยว่าหากไม่มีการยึดอำนาจในวันนั้นแล้วจะเกิดเหตุจราจลขึ้นหรือไม่ค่ะ
การที่ท่านบอกว่าให้ผมทำ3 1 2 3 4ผมก็เรียนไปแล้วว่าผมเข้ามาด้วยอะไรหน้าที่ผมจบหรือยังถ้ายังไม่จบผมก็จะเป็นต้องทำให้มันจบจะจบด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้ต้องการที่จะรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุดนะครับมันเป็นหน้าที่ของผม นะท่านมองว่าผมเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมด ลองกลับไปถามดูนะครับ ท่านก็พูดถึงแต่เรื่องการยึดอำนาจท่านพูดถึงรัฐประหาร แต่ท่านไม่เคยพูดถึงเผด็จการรัฐสภาที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น แล้วรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 60 ผมคิดว่านะครับผมไม่ได้ไปก้าวล่วงไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าเป็นการตรวจสอบการถ่วงดุลที่เข้มข้นเพราะอะไรเพราะประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นมาแล้ว วันนี้อยากจะแก้ผมก็จะไม่มีการแก้ก็แก้กันไป นะครับอย่าโยงตรงนั้นมาโยงตรงนี้นะทำให้เข้าใจผิดนะครับ
อย่างไรก็ตามฝ่ายค้านยังเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและขอให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลและเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสสร.จากนั้นจึงยุบสภาและคืนอำนาจให้แก่ประชาชนค่ะขณะที่การปิดกั้นการนำเสนอข่าวสารทางโซเชียลมีเดียถูกสสพรรคฝ่ายค้านนำขึ้นมาอภิปรายทำให้นายพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมชี้แจงว่าสื่อโซเชียลเป็นสื่อที่รวดเร็วและมีข้อมูลที่ยุยงปลุกปั่นจึงมีความจำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังยืนยันรัฐบาลไม่ได้ล่วงละเมิดสิทธิใดๆทุกคนยังสามารถใช้สื่อโซเชียลได้อย่างอิสระค่ะอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพบผู้กระทำความผิดถึง 300,000 URL แต่ว่าแจ้งความเอาผิดเพียง 2,000 URL เท่านั้นค่ะโดยเลือกเฉพาะผู้ที่ตั้งใจทำผิดกฎหมายอย่างแท้จริงเพื่อให้สื่อโซเชียลเป็นพื้นที่ปลอดภัยและให้ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ในการสื่อสารและรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนได้อย่างแท้จริงค่ะ
ยังยืนยันว่าถ้ามีความผิดและเข้าข้อกฎหมาย เราก็มีความจำเป็นต้องทำต่อไป และก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติ นั้นผมเรียนครับว่าสื่อต่างๆที่ท่านบอกว่าไปปิดกั้นสื่อไม่จริงหรอกครับ วันนี้สื่อทุกแขนงก็ยังเสนอข่าวได้อย่างเต็มที่ เพียงแต่เราเตือนเข้าไปเท่านั้นเองว่าขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย ถ้ามีเนื้อหาถ้อยคำสาระอะไรที่ผิดกฎหมาย ก็ขอให้ดำเนินการลบออก ถ้าไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ เราก็มีความจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมาย เท่านั้นเองจริงๆครับ
ที่ท่านบอกว่า กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่น่ารัก ผมก็ยอมรับครับว่า ก็จะใช้คำว่าไม่น่ารักตามที่ท่านว่าก็ได้ ก็มี ก็ปรากฏอยู่แล้ว แต่เราไปเหมารวมทั้งหมดไม่ได้ และผมพยายามจะอธิบายว่า ภาพที่ท่านบอกว่าไม่น่ารักนั้นเกิดจากอำนาจนิยมที่เราไปกดทับเขาอยู่ ความที่สังคมนี้ชายเป็นใหญ่คนเกิดก่อนเป็นใหญ่ แบบนี้ฮะอำนาจนิยมแบบนี้มันทำให้เขาต้องปะทุขึ้นมา วันนี้ผมจึงเรียกร้องจากทุกๆฝ่ายว่าเราใช้อำนาจนิยมกดเขาอีกต่อไปไม่ได้อีกแล้ว และกดเขาต่อไปก็จะเกิดปัญหาแบบที่เป็นอยู่ที่หนักมากขึ้นครับท่านประธาน
ด้านนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า 3-4 ปีที่ผ่านมามีการเสนอข่าวโจมตีรัฐบาลโจมตีนายกรัฐมนตรีจำนวนมากค่ะสะท้อนให้เห็นว่าเสรีภาพไม่ได้ขาดหายไปจากวงการสื่อสำหรับการชุมนุมสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นนั้นได้ชี้แจงต่อนานาประเทศว่ารัฐบาลปฏิบัติตามหลักสากลครบถ้วนแม้จะมีการแถลงการออกมาจากองค์กรนิรโทษกรรมสากลและก็องค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศแต่ไม่มีรัฐบาลของประเทศใดเลยที่ออกแถลงการต่อกรณีนี้ค่ะเว้นแต่ออสเตรเลียที่แจ้งเตือนประชาชนในการเดินทางมาประเทศไทยกรณีที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลดำเนินการอยู่ในกรอบสากลค่ะยังมีประเด็นที่รอความชัดเจนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของการเตรียมจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขความขัดแย้งและหาแนวทางแก้ไขปัญหาตามข้อเสนอของกลุ่มผู้ชุมนุมโดยการทำประชามติขณะนี้มี2แนวทางค่ะก็คือการออกพระราชบัญญัติหรือว่าการออกเป็นพระราชกำหนดกรณีคณะรัฐมนตรีเห็นว่ามีปัญหาเร่งด่วนฉุกเฉินซึ่งนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าแล้วแต่จะพิจารณาค่ะให้ได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีทางนี้ก็ยอมรับบอกว่ารัฐบาลพร้อมให้แก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจเกิดขึ้นค่ะหลังจากคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยกรีดแขนตนเองกลางที่ประชุมสภาค่ะซึ่งบอกว่าเป็นการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งแล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาประเทศด้วยค่ะซึ่งก็ต้องติดตามนะคะว่ามีการนำอาวุธเข้ามาในที่ประชุมรัฐสภาได้อย่างไรหลังจากนั้นคุณสมชายแสวงการค่ะได้มีการเสนอให้ประธานในที่ประชุมก็คือคุณชวนหลีกภัยพักการประชุมแต่ว่าคุณชวนก็ระบุว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องพักการประชุมจึงได้มีการดำเนินการประชุมต่อมาจนถึงขณะนี้ล่ะค่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาค่ะ